ต่อเลยนะคะ งานสวนหลังบ้านเนาะ เอาดอกไม้ไปเพาะปลูกค่ะ รับคำสั่งจากนายค่ะ นายฝรั่ง ลุงบอกว่าวันนี้เธอต้องทำงานนะคะ เราก็เลยจะต้องทำงาน เราทำไปทำคลิปวิดีโอไป เราก็จะโดนแซวนะคะ ว่าทำไปคุยไปเนาะ <sighs> ดอกไม้หลายอย่างเลย ไปเพาะดอกไม้กัน ออกบ้านก็ปิดประตูหน่อย อ๋อ <laughs> เขาบอกให้เราทำนะคะ แต่เขาเอาดินมาใส่ให้เราแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็ทำกันนะคะ เนาะ ต้นทิวลิปต้นดอกไม้ต่างๆ พวกนี้ที่มีหัวนะคะ สำหรับบ้านนี้นะคะ บ้านลุงเนาะ ลุงเขาจะให้เพาะในนี้ก่อน เพาะให้เขาขึ้นก่อนให้เขาโตก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเอาไปปลูกเนาะ ลุงจะให้โมนาจะเพาะทั้งหมด ลุงเลยบอกว่าต้องใช้กระถางอันนี้สองอันนะคะเนาะ เดี๋ยวเรามาดูลุงกัน ลุงยกมาให้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ลุงให้เฉพาะดอกพันนี้เนาะ ไปดูลุงทำ
Du kan bare grave dem ned sådan.
แบบนี้นะคะ เราก็จะปลูกดอกพวกนี้เลยนะคะ เพาะเลยเนาะ Nice cat
ขออภัยนะคะลายตาหน่อยเนาะลุงก็อยากจะมีส่วนร่วมในการตั้งกล้องค่ะ แกก็ขยับไปขยับมาให้ดูแบบ real time เลยนะคะ
Look at me
สำหรับลุงฝรั่ง
Det er, hvad jeg vil.
อ๋อโอเค อันนี้เราก็จะปลูกลงดินเลยนะคะเนาะ ลุงบอกว่าอันนี้มันเป็นดอกไม้พันธุ์เดียวกันนะคะ เป็นดอกไม้พันธุ์เดียวกัน เราก็จะปลูก เพาะให้เขาขึ้นมาก่อนนะคะ เนาะ มันมีบางพันธุ์ที่ลุงบอกว่า เอาไปปลูกในดินได้เลย อันนี้คือเราต้องเพาะในกระถางก่อน อันนี้คือสี่พันธุ์นี้ มันเหมือนดอกดาวเรืองบ้านเราเนาะ เนี่ยสี่พันธุ์นี้โมนาจะเพาะในนี้ก่อน ลุงเพาะลุงใส่ลงไปแล้วต้นนึงให้โมนาดูเนาะ แต่ไอ้พันธุ์เนี้ย เราต้องใส่ในกระถางนะคะเนาะ ในกระถาง อุ้ยอันนี้ซื้อมาเหมือนกันเลย เออ พันธุ์นี้ต้องใส่ในกระถางเลยนะคะ อันนี้ขึ้นแล้วอะยังไม่ทันลงดินเลยขึ้นแล้วอะนะคะ เดี๋ยวเรา ค่อยใส่เนี่ยลุงของลุงมีอีกหลายหลายต้นนะคะตอนนี้เราใส่ของเราก่อนเนาะ ลุงบอกให้ขุดใส่ลงไปเลยโมนาจะ วางของเขาดอกไม้ชนิดของเขาวางไว้ตรงนี้เลยนะคะ อันนี้สีแดง หัวเขาเหมือนหัวหอมเนาะ นี่ยังไม่ทันลงดินเลยนะคะขึ้นแล้วอ่ะ <laughs> เนาะ ยังไม่ทันลงดินเลยขึ้นแล้วอ่ะ โอ้ยตื่นเต้นนะคะพอถึงหน้าร้อนก็ตื่นเต้นรอแล้ว ขึ้นแล้วอ่ะ ดิคำออฟค่ะ
Ja, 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 ja. Bare ned i jorden med lortet.
โอเค
Var der to i den samme pose?
Ja.
Nå, okay. Så bare jord henover.
ที่ฮีเลย
Helt henover.
อันนี้สีดำนะสีม่วงม่วงเข้มมากเลยนะคะอันนี้สีม่วงเข้มนะคะ
Ja, vend den rigtigt. Vend den rigtigt.
Ja, tror jeg. Er det rigtigt her sådan? Fordi den her, dem her.
Jamen, den der du har der, den kan du godt vende nedad, tror jeg.
Den her.
Den skal nedad. Den er rigtig.
Okay.
Så, den.
ทำไม่ถูกใจอีกแล้วอ๋อ โอเคยาฮาซิโน
Det der, det er opad.
ยาโอเค เห็นไหมคะ อันนี้ โอ้ สีเหลือง ต้องลงให้ถูกท่าเขาอีกนะ อ๋อแฮะ
Ja.
อ่า อุ้ย เรียบร้อย นี่เรียบร้อยแล้ว นี่โมนาได้ดอกไม้ตามนี้เลย เดี๋ยวเราไปคอยดูกันอีกทีเนาะ ตอนนี้ก็เสียบไว้ก่อน เสียบไว้ เสียบไว้ เสียบไว้
Den her ude i midten.
เรียบร้อย แล้วก็จะมีต้นหนึ่งหูอันนี้ของปีที่แล้วนะคะ ที่เราปลูกกันไว้เองแล้วเนาะ
Prøv at se, om ikke. Nej, det er.
ลุงให้ไว้ตรงกลางนะคะ
Ellers så må vi bare sætte den direkte i jorden. Det er, jeg skal finde en nu.
โอ้ มันกอใหญ่อ่ะ มันต้องหากอที่เล็กๆ อันนี้ของปีที่แล้วนะคะ โอ้ดูสิ เขาเกิดขึ้นเยอะนะ เห็นไหม
Vi finder en anden en.
ลุงหากอเล็กๆมาให้นะคะ เพื่อปลูกในกระถางเดียวกัน แต่มันเป็นของปีที่แล้ว นี่ลุงหาต้นที่เล็กกว่ากันมาให้นะคะ ต้นมันแห้งเนาะ มันก็ยังขึ้นเนาะ ถมไปเลย กลบไปเลย เรียบร้อย ทางนี้ได้5ต้นนะคะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้คือการเพาะปลูกไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเนาะ
Så er det simpelthen ikke vigtigt, at jeg kan ikke rumme det.
Ja, jeg ville nok bare tage den i enden. Men det er dit valg.
Så må du vurdere, om det er nemmest, det er at putte tre store deri, og så de små over i baljen.
อืม
Det er nok godt.
นอกนู่นแล้ววะ
Ja, det er nok nu. Det er nok.
โอ้
Ja, det er hårdt.
เนี่ย
Det er meget hårdt at bo i hus.
<laughs> พอเราบ่นหน่อยเขาบอกว่ามันเหนื่อย ถ้าพักถ้าอยู่นะอยู่ถ้าอยู่ในบ้านมันจะเหนื่อย <laughs> เขาแซว ไม่เหมือนอยู่อพาร์ตเมนต์นะคะ อยู่อพาร์ตเมนต์เราจะสบายเนาะ
Skal du bare finde ud af, for eksempel, om hvad det nemmeste er.
Måske tre små, eller hvad fanden. Prøv at se, hvad der er mest, hvordan det er nemmest at få plads til det hele.
Yeah. Yeah. อันนี้ก็เป็นต้นไม้เก่าของปีที่แล้วของเรานะคะ ดอกไม้นะ ลุงก็ให้แผนเอาว่า เธอจะวางยังไง แต่มันต้องวางให้ได้ อันนี้โมนาแผนวางได้ห้าหลุมนะคะ 5ต้นเนาะ ตรงกลางโมนาใส่ลงไปแล้ว แต่ข้างๆเดี๋ยวโมนาต้องโกยดินขึ้นแล้วเอาเขาลงไปวาง แล้วให้เขาขึ้นมาใหม่นะคะ อันนี้คือของเราตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ อันนี้คือเราซื้อมาใหม่แล้วเราปลูกใหม่ปีนี้นะคะ เพราะว่าต้นนี้ยิ่งปลูกเขาก็ยิ่งขึ้นมานะ เราก็แพนงานลงอันนี้มันไม่เห็นมีหัว ไม่เห็นมีอะไรเลย ต้นนี้มีหัวนี่ มีหัวเนี่ยโมนาก็งงนะตอนแรก อันไหนหัวอันไหนต้น นี่ ตรงนี้คือต้นของเขานะคะ เนี่ยต้นของเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นหัวของเขา นี่ โมนาก็จะแพนไว้อย่างนี้ อย่างนี้เลย มันยังมีอีก อันนี้คือเราเก็บไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ลุงเก็บหมดเลย ลุงเก็บเราก็ต้องปลูกให้ ขึ้นก็คือขึ้นไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่อย่างเงี้ย1,000,000%ขึ้นแน่นะคะ อย่างนี้1,000,000%ขึ้นแน่ แล้วหัวเยอะมากเลยเนาะ อันนี้ของเราปลูกปีที่แล้วเองนะคะ เนาะ แต่ถ้าเราไปซื้อเข้ามา ถ้าเขาซื้อเข้ามาเขาต้องแยกนะคะ เนี่ยเขาแยกได้เป็น3ต้น ต้นหนึ่งต้นละ ถุงละ10กว่าคูณใช่ไหมคะ ถุงละ10กว่าคูณก็50กว่าบาทเนาะ นี่ อันนี้เขาแยกได้เป็น3ต้นเลยนะ แต่เราไม่แยกนะคะ เนาะ หมดยางหมดยาง นี่ยังมีหัวอยู่นะ เนี่ยแล้วไงเราก็ต้องปลูกลงไป มีแล้วก็ปลูกลงไปให้หมดนะ ลุงเขาอุตส่าห์ถอนมาไว้เนาะ เราก็ปลูกลงไป พอให้เขาขึ้นนะคะ เดี๋ยวเขาขึ้นเราค่อยเอาไปลงดินจริง ลงดินลงพื้นดินเราจริงเนาะ อันนี้เราก็จะมาวางเรียงก่อน ว่าวางแผนก่อนว่าจะให้มันอยู่ตรงไหน ลุงเขาบอกว่านี่ให้วางอยู่ตรงนี้เนาะ ไปดูด้วยกันเลย ปลูกอันนี้ก่อนเนาะ เมื่อกี้พอโมนายกไอ้นี่ยกกระสอบดินนะคะ ลุงแกก็แซวโมนาบอกเห็นไหม เป็นเมียฝรั่งอยู่แบบในบ้านอ่ะมันเหนื่อยกว่าเป็นเมียฝรั่งที่อยู่อพาร์ตเมนต์เนาะมีแซวนะคะแซวนะคะก็แซวกันไปเนาะ แซวก็ช่าง <laughs> เราก็จะอยู่อย่างนี้แหละ <laughs> แซวยังไงก็ช่างเราก็จะอยู่อย่างนี้แหละ เอาดินขึ้นเดี๋ยวเราก็จะเอาหัวเขาลงนะคะ หัวเขาเยอะก็เลยต้องโกยไปลึกๆเนาะ มันจะเป็นแคบไปเลยนะ เดี๋ยวเราค่อยปรับแต่งอีกเนาะ เอาเขาลงดินให้หมดก่อน บางหัวก็ยังสั้นๆนะแต่บางหัวก็ต้องโกยเยอะๆเพราะว่าบางอันหัวยาวๆอันนี้หัวสั้นๆนะ ตอนนี้มันก็เหมือนเหี่ยวแห้งนะคะแต่พอตอนเวลาเขาออกดอกมาแล้วพี่น้องเอ้ยสวยงามแล้วออกไม่หวาดไม่ไหวพี่ ออกไม่หวาดไม่ไหวจริงๆออกมาแล้วมันชื่นใจอ่ะเห็นดอกไม้แล้วมันชื่นใจนะคะ หัวนี้ใหญ่มากเลย เมื่อยจริงๆพี่น้อง บางคนเขาก็บอกว่าไม่ต้องเอาออก ไม่ต้องเอาออกจากดินเหรอ โมนาก็ไม่ได้ถามลุงนะว่าถ้าเราไม่เอาขึ้นมาจากดินน่ะมันจะเป็นอะไรไหมปีหน้ามันจะขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนดินหมายถึงว่าไม่ขึ้นออกมาเอ้ยหมายความว่า ทุกครั้งเราปลูกอยู่ข้างนอกใช่ไหมคะ ทุกของเราอะปลูกข้างนอกแต่พอเวลาเขาร่วงโรยแล้วหรือว่าหนาวมาแล้วลุงแกขุดออกหมดเลยนะคะ ลุงแกออกขุดออกหมด แล้วแกก็มาเพาะอย่างนี้เหมือนปีที่แล้วที่โมนาเห็นแกก็คืออันนี้เป็นกระถางใหม่ที่เราเพาะปีนี้นะคะกระถางใหม่เราเพาะปีนี้อันนี้คือของเก่าที่เราเอามาเพาะมาเอามาเพาะปีนี้ มันก็ไม่แตกต่างนะถ้าเราไปซื้อเข้ามาเราก็ได้หัวเป็นหัวหัวเงาๆแบบนี้เนาะเพราะนั้นเราก็ต้องมาเพาะปลูกเองนะคะ แต่ ถามว่ามีคำถามว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่ไปขุดเข้ามาแล้วให้เขาอยู่อย่างนั้นเลยไม่ได้หรือ ทำไมเราต้องไปขุดเขาออกเนาะ โมนาก็งงนะอันเนี้ย ข้อนี้โมนาก็งงเหมือนกันนะคะ ว่าทำไมต้องไปขุดเขาออก คนอวบนี่มัน ทำอะไรก็ อื้ออื้ออะอะนะ อื้ออื้ออะอะคือ มันอ้วนนะ พูดแบบ ไม่รักษาน้ำใจกันเลยคือมันอ้วน โอ้ย ลุกยาก อันนี้เราวางแผนไว้ตรงนี้นะเราก็ปลูกอันตรงนี้ เอาเขาลงไปเลย นะคะ นี่ก็มีหัว ต้นนี้มันไม่มีหัวแต่มันมีต้นเนาะมันจะขึ้นได้ไหมอะก็มาคอยดูกันนะใส่ไปก่อน ลุงอุตส่าห์ถอนมาแล้วเราก็ปลูกไป มันไม่มีหัวมันจะขึ้นปะ เดี๋ยวเรามาคอยลุ้นกันนะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่เดือนเมษา วันที่2นะวันนี้วันที่2นะ เราเพาะวันที่2นะคะช่วยกันจำเนาะ ช่วยกันจำว่าเราเพาะกันวันที่2เอาเขาลงมานี่วันที่2ให้ดูซิว่าเขาจะขึ้นไหม อันมีหัวเราก็พอว่าลุ้นหน่อยแต่อันที่ไม่มีหัวเรามันจะขึ้นเหรอ งงเหมือนกันนะแล้วมันก็แห้งแห้ง อย่างนี้ก็มีหัวตะปูตะปี้เนาะ แต่ขึ้นแน่อันที่มีหัวน่ะ เพราะว่าโมนาเห็นที่ลุงเขาทำปีที่แล้วนะคะ มันก็ขึ้นน่ะ เขาก็มาแอบมองเรานะ Det er stor, meget stor.
Det giver mange blomster så.
Nå. Skat. Hvorfor I sitter og, hvorfor vi tager dem op, hvorfor vi ikke putter dem i jord?
Fordi så rådner de.
ฮะ
Så rådner de.
สร้อยมาดิ
Så rådner de, ligesom appelsinerne, de bliver dårlige.
อ่ะลุงบอกว่าถ้ามันอยู่ในดินมันไม่ ดี
Og hvis de ikke ligger i den rigtige temperatur om vinteren, så rådner de også. Her, nu skal jeg lige klippe dem lidt til.
อันนี้ให้ดิคำออฟด้วยค่ะ
Nå, det er fint.
อันนี้ขึ้นแล้วอ่ะ ยังไม่ทันลงดินเลยนะคะขึ้นแล้วเนี่ยต้นเนี้ย มองเห็นไหมอ่ะเนี่ยขึ้นแล้วนะคะ
Så bare så langt ned du kan, så er det fint.
เนี่ย ต้นนี้ไม่ทันลงดินเลยขึ้นแล้วอ่ะ โอ้ ทางนั้นก็1,000,000%ละค่ะขึ้นแน่ <laughs> เพราะว่าเรายังไม่ทันขนาดของหัวเขาอ๋อถ้ามันอยู่ในดินหัวมันโดนเหมือนมันจะเน่าอะค่ะ เอาอีกแล้วลุงทำอะไรอีกแล้วอะลุงมีของใหม่เล่นอีกแล้วอะ มันจะเน่าแล้วมันจะรีบนะคะมันจะเน่าอะมันจะเน่าเลยแหละเหมือนหัวมันเราอะถ้ามันอยู่ในดินนานๆน่ะ มันก็จะเน่านะคะเมื่อถึงอายุมันเขาก็ต้องเอาออก ลุงเสียงดังลุงทำอะไรอีกอะอ๋อ ลุงจะตะกุยหญ้าอีกแล้วอะ เรียบร้อยแล้ว เนี่ยมันมีหน่อออกอ่ะมันยังไม่ทันได้ปลูกเลย เนาะมีหน่อออกแล้วอ่ะ นี่อ่ะเห็นไหมมีหน่อออกแล้วนะคะ เนาะ เย้ รอชมด้วยกันนะคะ ดอกไม้ วันนี้เราก็ได้ทำงาน3อย่างเลย อันนี้เป็นกระถางที่ปลูกใหม่ปีนี้2กระถางนี้เป็นกระถางที่เป็นหน่อเก่าของปีที่แล้วนะคะเนาะ2กระถางนี้เนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาชมกันเนาะวันนี้วันที่2นะคะ2เมษายนที่เราเริ่ม เอาหัวเหงาลงดินเนาะ ดอกเขาก็จะเป็นประมาณดอกพวกนี้เลยนะคะ ประมาณนี้เนาะนี่เนาะประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาชมด้วยกันนะคะ ให้งานใหม่อีกแล้วนะคะ ลุงบอกว่าหลังจากที่เราปลูกเรียบร้อยแล้วเนาะลุงบอกว่าให้เราเอาผ้าเนี้ยเป็นผ้าสีขาวแต่คลุมเขา ให้เขาเกิดความร้อนนะคะเนาะเกิดความอุ่นนะคะ ให้เขาเกิดความอุ่นเนาะแล้วก็คลุมไว้เลยนะคะ เหมือนเราเพาะไอเนี่ยเหมือนมันฝรั่ง เหมือนปีที่แล้วโมนาเห็นลุงทำแบบเนี้ยกับมันฝรั่งนะคะ ปีนี้เราไม่ปลูกมันฝรั่งนะคะ ปีนี้ลุงไม่ปลูกมันฝรั่งเพราะว่าลุงบอกว่า เราซื้อเขาปีนี้ซื้อเขากินเนาะ ไม่รู้จะทำถูกใจลุงก่อนนะเดี๋ยวลุงก็เข้ามาดูแล้วก็แก้ไขเองแหละ ถ้าทำไม่ถูกใจแกแต่แกก็มาดูแล้วก็มา ปิดเองแหละเนาะ เรียบร้อย ถ้าเราไม่อยากให้มันดิ้น เราก็หาอะไรมาทับมัน เราก็มีไม้มาทับมัน นี่มันจะได้ไม่ดิ้น เวลามีลมนะคะมันจะได้ไม่ดิ้นนะ โอ้ยเรามีไม้ทับ โอ้ยเริ่มได้สนุกแล้วนะคะสนุกกับการปลูกต้นไม้ใบหญ้า เนาะ ก็ตามนี้เลย <laughs> ดูลุงทำงานข้างนอกไป ลุงพรวนดินนะคะ ถุงมือโมนาไปไหนแล้วอะอ๋อนี่ ลุงพรวนดินอยู่ข้างนอก เป็นเครื่องเก่า ที่ลุงอ่ะเขาเรียกว่าอะไร ตั้งแต่รุ่นตารุ่นยายของเขานะคะ เหม็นน้ำมันเบนซิน ตรงนั้นไว้ปลูกดอกไม้ เห็นไหมคะลุงพรวนแล้วเนาะ ปีที่แล้วเรามีแค่ครึ่งหนึ่งนะคะปีนี้เราต่อ ลุงต่อมาให้ถึงตรงนี้เลยอ่ะ เหม็นมากเลยเหม็นน้ำมัน เล่นเล่นอีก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 แฟดิ จบ เห็นไหมคะ รถไถน้อย <laughs> รถไถน้อยพรวนดิน ด้านนี้เราจะไม่พรวนเพราะว่าเราจะมีต้นไม้ของเราปลูกไว้อยู่ ส่วนอันนี้เป็นของปีที่แล้ว เห็นไหมคะที่โมนาบอกว่ามันมีต้นไม้ตรงนี้ พอลุงมาตีมาพรวนคือต้นไม้ที่มันเป็นที่เรา ตัดปีที่แล้ว มันก็เป็นปุ๋ยได้เลยนะคะ เพราะว่าพรวนลงไปก็เป็นปุ๋ยได้เนาะหลังจากนั้นเราก็นั่งพักผ่อนกันแบบสบายๆอย่างนั้นเลยนะคะ ลุงเอาไอ้นี่มาแล้ว นี่เรามีเพื่อนใหม่ วันนี้ที่โมนาจะไปซื้อเขามาอีกตัวหนึ่ง ให้เขามานั่งเป็นเพื่อนกัน โมนาเห็นเขานั่งคนเดียวโมนาก็คิดนั่งคนเดียวนะน่าสงสารจะไปหาเพื่อนมาให้วันนี้ผลสุดท้ายเพื่อนไม่มีแล้ว เพื่อนถูกขายไปหมดแล้วนะคะเนาะ ลุงเอาน้ำพุมาติดแล้ว อันนี้เป็นน้ำพุที่ทำมาจากเขาเรียกว่าอะไรใช้แสงอาทิตย์นะคะ เวลาเขาจะทำน้ำพุขึ้นมาเขาจะใช้แสงอาทิตย์ เนาะ เธอไม่มีเพื่อนนั่งเลย เดี๋ยวพอมีดอกไม้เธอก็จะสวยงามนะคะ มีดอกไม้เนาะ น้ำพุน้อยเดี๋ยวเราค่อยทำความสะอาดนะคะอ่าง ทำอะไรอีกแล้วอะ ไปแล้วอะดู
Er den færdig?
เนี่ย
Ja.
อ๋อใส่เอาหินถ่วงนะคะ
Du var færdig.
<laughs> เอาหินถ่วงเพื่อไม่ให้เขาไปอยู่ข้างๆ เราจะให้เขาอยู่ตรงกลางก็เอาหินถ่วงกับสายเอ็นนะคะ นะ
Nå.
ถ่วงน้ำพุให้มันอยู่ตรงกลาง ปีที่แล้วเรามีแค่ตรงนี้นะคะ ดอกไม้ครึ่งนี้เนาะ เรามีแค่นี้ ปีนี้เราได้สัมปทานต่อจ้า ไปจนถึงนู่นเลย จะสุดแล้ว นะคะ ปีนี้ดอกไม้จะยาวขึ้นกว่าเก่านะคะ โอ้ย มีแดดแต่ยังมีลมนะคะ มันเย็นมากเลยพี่น้อง ลอยกระทงลอยกระทง ลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว หลังจากไถเสร็จก็ เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยทำความสะอาดไปนะคะ เราเหนื่อยแล้วขอนั่งแป๊บหนึ่ง เกลี่ยให้เข้ารูปเข้าร่างนะคะ <laughs> แม่มด <laughs> นางแม่มด <laughs> นางแม่มด วันนี้ได้งานหลายอย่างอยู่เด้ถอนหญ้าเก็บหญ้า <laughs> นี่แหละชีวิต ต้นไม้นี้พออย่างนี้ไม่มีอะไรนะคะ แต่พอเวลาใบออกสีม่วง สวยสวย